การประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดต้นแบบสู่การเตรียมความพร้อมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสคร่วมกับมูลนิธิร่มฉัดเมื่อวันที่20มีนาคม2556 ที่โรงเรียนเทศบาล2อพิบูลวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานีในรูปแบบศูนย์ศึกษาอาเซียนภาคอีสานได้รับเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทินายสุทธินานบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายอำเภอพิบูลมังสาหารนาย,ยกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารภาคการศึกษาและภาคชุมชนเข้าร่วม ซึ่งทุกฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในการสื่อสารทำความเข้าใจและติดต่อธุรกิจโดยเฉพาะภาษาเพื่อนบ้านที่ใช้สื่อสารระหว่างประชาชนท้องถิน่นดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องปูทางวางรากฐานด้านการศึกษาภาษาให้กับชุมชนท้องถิ่นและเยาวชนที่มีรอยต่อเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นลำดับแรก เนื่องจากเป็นภาษาที่ใช้ได้จริงและมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันจังหวัดอุบลร,ราชธานีมีความพิเศษตรงที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศคือลาวและกัมพูชาที่ผ่านมาจึงเกิดความร่วมมือระหว่างกันมากมายทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคประชาชน ทั้งการติดต่อซื้อขายสินค้าการจ้างแรงงานต่างประเทศและการท่องเที่ยวเป็นต้นจึงทําให้จังหวัดได้รับการคัดเลือกเป็นจังหวัดต้นแบบอาเซียนเพราะเป็นประตูของภาคอีสานเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อกับประเทศในอาเซียนทั้งลาวกัมพูชาและเวียดนามดังนั้นการนำรูปแบบบ w r m o เดล หรือบ้านวัดโรงเรียนมาใช้เปิดโอกาสให้คนในชุมชนไน้นำจุดเด่นของแต่ละพื้นที่กำหนดรูปแบบการศึกษาภาษาเพื่อนบ้านให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการและการใช้งานจะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับท้องถิ่นมากที่สุด พระธรรมภาวนาวิกรมประธานมูลนิธิร่มฉัดมองว่าที่ผ่านมาประเทศไทยมีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมาก,กว่า100ปีแต่ไม่ประสบความสําเร็จจึงควรศึกษาภาษาเพื่อนบ้านที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจําวันควบคู่ไปด้วยเพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการติดต่อสื่อสารและการทําธุรกิจร่วมกันของประชาชนและขณะนี้พบว่าหลายหน่วยงานตื่นตัวเตรียมความพร้อมรับอาเซียนแต่ยังอยู่ในรูปแบบต่างคนต่างทำจึงต้อง บูรณาการการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยยึดรูปแบบบวรโมเดลซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีจุดแข็งคือมีวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผูกพันกับลาวสามารถสื่อสารอย่างเป็นวิถีชีวิตหากวางแผนระยะยาวเชื่อมต่อกับกัมพูชาและเวียดนามจะถือเป็นจังหวัดธุรกิจสำคัญในภูมิภาค ดังนั้นสถานศึกษาควรฝึกภาษาเพื่อนบ้านให้กับเยาวชนและคนในชุมชนเพื่อใช้ด้านการติดต่อสื่อสารและการค้าการลงทุนถ้าเราพูดภาษาเพื่อนบ้านได้แล้วเราเจกันเนี่ยเจรจากันเนี่ยความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนมันจะสามารถเข้าใจและเข้าถึงกันได้รวดเร็วดี่าใช่ไหมปัญหาภาษา,าจะหมดไปนะเนี่ยทางการเมืองก็จะเป็นต้องใช้ภาษาเพื่อนบ้าน ค้าขายกันจะเป็นไมมต้องใช้ภาษาเพื่อนบ้านโอ้จะเป็นมากเลยนะราคาจะถูกหรือจะราคาจะแพงนี่นะถ้าพูดภาษาเพื่อนบ้านนี่ต่อกันได้ราคาลดลงนะจริงไหมจริงอันนี้อัตมาก็เชื่อจริงเพราะอัตมาอยู่วัดในมิตรเนี่ยคนจีนรอบวัดแหลกๆไปซื้อของพูดภาษาไทยไม่ลดเลยแต่พอไปพูดภาษาได้จิงนัน้คือคน สาาจีนเราเนี่ยนะได้ลถด,ด้วยได้แถมด้วยเนี่ยท่านการเข้าใจเข้าถึงและจะพัฒน,นาไม่ต้องไปไกละนะเอาภาสาพื้นบ้าน การคัดเลือกให้อุบลราชธานีเป็นจังหวัดต้นแบบในการเข้าสู่อาเซียนทำให้จังหวัดมีความตื่นตัวเริ่มจากชุมชนที่ส่งเสริมความรู้เรื่องอาเซียนและสอนภาษาประเทศเพื่อนบ้านโดยนำรูปแบบบวรโมเดลมาใช้โดยอาศัยจุดแข็งจังหวัดที่มีวัดมากเป็นลำดับสองของประเทศซึ่งนอกจากจะทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศสื่อสารกันเข้าใจแล้วยังทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในระดับท้องถิ่นด้วย แม้ที่ผ่านมาจะมีประชาชนบางส่วนสามารถสื่อสารภาษาเพื่อนบ้านได้บ้างแต่ถือว่ายังไม่เพียงพอหากจะนำไปใช้งานให้ประสบผลสำเร็จจริงแล้วในเรื่องของที่ตั้งในเรื่อง,องการคมนาคมเนี่ยนะครับในการติดต่อกับประเทศลาวกับประเทศกัมพูชานั้นปัจจุบันนี้สะดวกมากนะครับแล้วบนราชธานีนั้นในการติดต่อกับประเทศลาวนั้นเราเรามีภาษาคล้ายคลึงกันสามารถท,ที่จะติดต่อทำมาค้าขายนะครับพูดกันได้ วันนี้ก็ถือที่นําร่องกระเคืองเภอพิบูร์มังสาหารนะครับที่จะพัฒนาไปในทุกบ้านทุกตําบลในจังหวัดอุบลร,ราชธานีนะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมของชุมชนของนักเรียนเราครับและอีกประการหนึ่งนั้นนะครับเป็นจุดแข็งของอุบลร,ราชธานีก็คือนะครับที่อุบลร,ราชธานีเรามีวัดเป็นจํานวนมากเป็นอันดับสองของประเทศไทยรองจากจังหวัดนครราชสีมานะครับตรงนี้ถ้าคณะสงฆ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในหมูบ่บ้าน ได้ร่วมม้ร่วมมือกับภาคราชการนะครับทุกภาคส่วนแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่าในเวลาอีกประมาณ2ปีที่จะเข้าประชาคมอาเซียนในปีพุทธศัก,กราช2558าอาเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถึงเวลานั้นจังหวัดอุบลราชธานีเราจะมีความพร้อมในการที่จะติดต่อทำมาค้าขายในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมกับอาเซียนเป็นอย่างดีครับและที่ผ่านมานั้นเราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสอนภาษา แล้วก็กําลังจะเตรียมผมพร้อมในเรื่องของการสอนภาษายวนส่วนภาษาลาานั้นไม่จําเป็นต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นภาษาท้องถิ่นของพวกเราอยู่แล้วแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้หารท้องถิ่นดังที่กล่าวมานั้นผมต้องพัฒนาในเรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชนในการพัฒนารายได้ของพี่น้องประชาชนนั้นด้านประชาชนนั้นต้องมีความรู้เรื่องภาษาต้องส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นได้สื่อสารข้อมูลในการที่จะค้าขายได้กับ ภลุ่มอาเซียนที่อยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของจังหวัดอุบลราชธานีและอีกด้านหนึ่งคือด้านการส่งเสริมด้านการศึกษานั้นก็เตรียมควมพร้อมที่จะให้เด็กนักเรียนนั้นได้ขึ้นสู่เ,เกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้เพื่อจะให้มีการศึกษาแล้วก็นําไปสู่อาเซียนที่ดีได้ เช่นเดียวกับหน่วยงานด้านการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับภาษาและเห็นแนวทางพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันกับจังหวัดและชุมชนด้วยการเปิดห้องศึกษาอาเซียนเพื่อให้การเตรียมความพร้อมเป็นไปอย่างรอบครอบและรอบด้านรงนี้เทศบาลสองมองจุดนี้เป็นจุดที่เราควรจะเตรียมพร้อมโดยการหนึ่งมีการศึกษามีการอบรมการทาหลักสูตรการเรียนรู้ จากเขตพื้นที่การศึกษาสาอุบลราชธานีได้เขตพื้นที่การศึกษาเขต4อุบลราชธานีรวมทั้งทําความข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นในการเตรียมความพร้อมได้จะทําเป็นหลักสูตรสามารถบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนได้ทุกสารวิชารวมทั้งมีการจัดเตรียมห้องอาเซียนมีการจัดเตรียมได้เชิญครูชาวต่างชาติ และครูบุญยางถิ่นที่มีความรู้ในด้านภาษาจีนภาษาเวียดนามเป็นบางส่วนมาเป็นวิทยากรเสริมในหลักสูตรของโรงเรียนด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในจังหวัดอุบลร,ราชธานีมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการเห็นการพัฒนาและผลักดันให้อุบลร,ราชธานีเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน